ครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านครับที่ รักในการเพาะไก่นะครับ ชอบ ในสไตล์ไก่นะครับสไตล์ของไก่ พื้นบ้านไก่ชนนะครับ ไก่ เอาไปทำกีฬานะครับนี่ฮะ นี่เป็นหน้าอันนี้เป็นบิ๊กบีดบิ๊กกัปนะครับ มีสองตัวนะครับตอนนี้ผมแยกแม่ออกแล้วเนี่ยฮะ อย่างที่ผม หลายๆท่าน ทักเข้ามาถามผมนะครับ อยากจะเห็นนะครับนี่ฮะ ผมบอกเลยว่าชุดนี้ก็สวยครับ หางกระดกอกตั้งนี่ฮะตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ตัวนี้ อ่านี่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับคู่นี้เป็นผู้เมียเลยนะครับเนี่ยหางกระดกอกตั้งจริงๆนะครับ นี่ เพิ่งได้ประมาณสิบ สิบห้าวันนะครับ ก็เนี่ยก็สวยแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ถ้าถ้าคาดไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเปรี้ยวต่างกันนะครับ นะฮะ อ่า ถ้าได้เมียเมียก็ จะได้เป็นสายพันธุ์นะครับนะฮะ ถ้าคู่ผู้เมียก็โอ้ยพอดีเลยนะครับ อ่า อ่ะมาดูไก่ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เป็น หลานเจ้าบิ๊กกัปนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ฮะก็คู่นี้ สีเทาๆนะครับบิ๊กกัปเต็งหนึ่งนะครับ คู่นี้ นะครับ เปรี้ยวเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยเนี่ยสวยเนี่ย ทั้งสองตัวเลยครับ เพราะมันมันเป็นคู่เกิดกันนะครับ อ่า ตาจะออกฟ้าๆนะครับ ชุดนี้ ในตาเขาจะออกฟ้าๆอ่านี่ เนี่ยนะครับ โอเค อ่ามามาดูบิ๊กกัปแสนกล แดงหล่อ นี่ฮะยังเหลืออยู่ครับสามตัว นะครับตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หน้ายังไม่แดงอ่าแต่อีกตัวหน้าแดงแล้วครับนี่ฮะ พร้อมแบ่งอันนั้นตัวเมียครับคู่เกิด ก็สนใจ เอาไปพัฒนานะครับ ต่อเติมสายพันธุ์ที่มีอยู่แล้วนะครับ อ่า ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ ผมนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เอาไปก็ ชุดนี้เป็นอ่าบิ๊กกัปเลยนะครับ เป็นชั้นบิ๊กอ่าเป็นสายบิ๊กกัปเลยนะครับ แม่ก็เป็นสายแสนกลนะครับ ท่านใดที่ สนใจสายพันธุ์แบบนี้นะครับ เอาไปทำสายพันธุ์ไก่บ้านก็ได้นะครับ ก็มันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่โชคดีคือติดสายที่มันเป็นสายเงินล้านด้วยนะครับ อ่า โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ